สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เราอยู่ในเกม Stranded Deep กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาหาเกาะอันน่าสงสัยพิศวงตื่นเต้นนะครับ อะไรวะ ครั้งที่แล้วเราจับเจ้าสองตัวนี้มาใช่ไหมเอาน้องกลับสู่ธรรมชาติครับน้องเป็นสัตว์น่ารักครับ เฮ้ยเรามีของกินปะวะ เฮ้ยโอ้โหไม่มีไม่มีน้ำกินก่อนอื่นเราต้องหาของกินก่อนครับตอนนี้ เฮ้ยฝนจะตกจริงแล้ว ฟ้ามืดขนาดนี้ ทำยังไงอะออกทะเลก็ไม่ได้อันตราย โอเคแล้วกระเป๋าเราก็จะเต็มนะ ฟ้าผ่าด้วยสำหรับใครที่กลัวฟ้าร้องก็ อุดหูไว้นะสู้ๆครับทุกคน เราเป็นกำลังใจให้ เพราะป่ามันตัวใหญ่ใหญ่เลย เนี่ยครับ ปักตะไคร้กันหน่อยครับช่วยด้วยกันครับทุกคน ช่วยหน่อยครับ ปักตะไคร้ เพื่อ เพื่อให้ฝนมันตกหนักกว่านี้ อย่าคิดว่ากูไม่รู้นะอะไรวะนะ เฮ้ยอะไรขาวๆอ่ะ เฮ้ยทำไมนกมันล่อนอย่างนั้นน่ะ เจอกูครับ อ่ะอ่ะ นี่ไง เอ้าโอ้โหกดผิดว่าจะหยิบขึ้นมาดูซะหน่อย เฮ้ยฝนฝนเริ่มซา ฝนเริ่มซาแล้ว ซาลาเปากลับบ้านกันดีกว่า ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าบ้านเราอยู่ไหนด้วยครับ ไปครับขึ้นเรือ นี่ไงของเราอยู่ในนี้หมดเลย ทั้งมีดทั้ง ไม้ทั้งเชือกอะไรฮะเต็มไปหมดเลยของกินด้วย อ่า ดึงสมอขึ้นครับ เออดูเหมือนเราจะต้องทำ เรือของเราให้มัน ใหญ่กว่านี้ไหม <coughs> ไป ดูเหมือนต้องกางไว้เรืออ่ะลุกก่อนฮะ แม่ใบเรือไม่ได้กาง <coughs> หลังจากที่ผมอัดสี่กิโลไปผมก็ป่วยไปเลยครับหนึ่งสัปดาห์ ป่วยผสมเนี่ยครับเสียงก็หายพูดไม่ได้เลยครับพอพูดแล้วมันเป็นแบบฟองสบู่ออกจากปาก พูดเล่นพูดไปเรื่อยฮะทอดสมอขอแบบเกรียมๆ วันนี้จะไม่มีอะไรจริงๆหรือ อยากไปสำรวจเรือตรงนั้น มันมีกล่องอยู่ข้างบนเรือด้วยนะ ถึงจะรอเรือแต่ก็ไม่รอรักนะจ๊ะเพราะว่ารักไม่มีไว้รออย่าไปร้องขอความรักเพราะว่ารักมันมีไว้ให้ไม่ได้มีไว้ขอเอาเรื่อง เดี๋ยวเราเอาเรือมาตรงนี้แล้วก็เราประกอบ ให้มันเป็นแพเลยแล้วกันนะครับประกอบแพเพิ่มสักอีกหนึ่งช่อง เรือเราจะได้ไม่คงเคง มันจะได้ไม่คุงลุงคุงลังคังหลังคังว่ะ เฮ้ยไม่ได้ยินนาน Building Vehicle Crafting ครับ ใส่ไปหนึ่งช่องกริยา อย่างน้อยตอนนี้เรือก็เพิ่มน้ำหนักมาทางขวานิดนึงครับไม่ลึกมากดีกว่า ไม่ลึกมากแต่ก็ไม่ปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเรือหาปลา level up physical เก็บมาก่อนนะ เฮ้ยโอ้โหโดนพิษ โดนพิษแล้ว เก็บ ไปกันก่อนไปกันก่อนไปกันก่อน เป็นไรวะ I don't feel so good โอ้โห ติดเชื้อหนองในซิฟิลิสเนี่ยเรามีส่วนผสมของ antidote อยู่นะครับเราสิ่งที่ไม่ควรเป็นนะครับก็เป็นกันแล้วนะครับติดเชื้อนะ เพราะว่าเกมนี้มันมีบอสด้วยบอกเลยว่าเดี๋ยวโดนแน่ครับตอนนี้เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมเราต้องสู้กับเจ้าทะเลว่ะ โอ้โห หลงยาวแบบนี้ นี่ไม่ใช่เกาะเดิมของเราครับแล้วก็ไม่ค่อยมีของด้วย อาวุธก็ไม่ได้พกมาด้วยครับตอนนี้ ก็ต้องลากเรือไปก่อนไปเกาะที่ เกาะใหญ่เกาะใหญ่ตรงนั้นนะ อย่าติดอย่าติด อย่าติดหาดลูก ไป พอไม่เจอแล้วก็มุ่งไปเลยฮะ ท่อสมอเรือ ทวงใบเรือไว้ทวงเรือไว้ หุบใบเรือด้วย กางไว้เดี๋ยวใบเรือขาดนะครับเฮ้ยเราลืมว่าเราก็ไม่สบายอยู่ ขาดน้ำแล้วก็หัวใจเราก็ลดลงเรื่อยๆครับตอนนี้ต้องครับเออเขาเรียกว่า antidote นะครับ เช้าแล้วเช้าแล้วยังอยู่บน ที่นอน เงียบๆคนเดียวแล้วไม่อยากตื่นขึ้นพบใคร ขอแค่ปีนต้นไม้ไปเอา ลูกมะพร้าวแล้วก็เดี๋ยวเรานี่เราต้องเอาปีปี้แพนมานะครับ แล้วก็เราจะได้ antidote ซึ่งมีสลักไว้ข้างบนในนี้ด้วย อันนี้ <coughs> antidote นี้สามารถเอามาแก้พิษได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพิษอะไรก็ตาม ตอนนี้ก็ยกสดแล้วเรียบร้อย สำรวจเกาะกันเลย สภาพหน้าตาไม่คุ้นมีหมู กูไปก่อนละ เจอกัน โอ้โหมันขวิดไกลมากขาหักหรือเปล่า เจอกันไอ้หนูไอ้ <coughs> เออหนึ่งดอกไม่โดนด้วยซ้ำ เออหักไปเลย มันมาแล้ว เจ็บละสิ อ้าวเฮียไม่โดน มันมันบั๊กมันบั๊กโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมูบินว่ะ เออ <laughs> โอเคขอบคุณที่ให้คอนเทนต์ในวันนี้เป็นหมูที่ใจดีนะครับเนี่ย อ่าไม่โดน หาหนึ่ง เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ดูดูงูมันคานมาพร้อมกับไม้โคตรแข็งแรง โอ้โหไม่โดน มึงมานี่ มานี่ มึงมานี่ มึงขู่กูเหรอนาคี มึงนาคีเหรอมึงมานี่เลยครับ <laughs> นาคีเหรอ เอาไว้นี่นะครับ เอามารีดพิษ เอามารีดพิษ แล้วก็อย่างเช่นเคยครับเกาะนี้เราไม่เคยมา ในนี้มีของไหมครับมีมี เก็บก่อนนะครับขึ้นไปหายใจฮะ เฮ้ยเสียงอะไรไม่พึงประสงค์ โดนฉลามงาบไปแดกนะครับใจเย็น พื้นเนี่ยเฮ้ยมาจริงมาจริงมาจริงเรนเจอร์ มึงมานี่เนี่ย นี่ บอกเลยว่า มาเจอนักนักฆ่าฉลามเนี่ย นักสู้ พันข้าวเหนียว นักสู้อีสานว่ะ จักบาทสะบอเนี่ยครับไอสิ่งที่เราไม่ควรเหยียบนะครับ ซึ่งถ้าเหยียบมันจะติดพิษ เนี่ยนะครับของสวยๆงามๆอะไรที่มันเป็นสีฉูดฉาดหรือว่าอะไรสวยๆนี่อย่าไปเข้าใกล้นะครับอย่างเช่นผู้หญิงเป็นต้นอันตรายนะครับอย่ามาเล่นกับไฟ เกาะนู้นไหม เราก็จะไปดูเกาะนู้นกัน โอเครับทราบรับทราบรับเรื่อง ไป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 ให้ไวเลยฮะ ไม่งั้นอาหารของเราได้บูดกันแน่ฮะล่าฉลามมาต้องสองตัวจะให้เสียเปล่าไม่ได้เสียดาย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว นี่ไง เกือบละ เกือบร่องละ ใบเรือมันกลางอยู่นะเมื่อกี้แม่เกือบเป็นคอนเทนต์ ตอนนี้เราเข้ามาในเขตแกนไลน์แล้วครับ หวังว่าจะได้สู้กับหวังว่าจะได้สู้กับคอโคไดฮะ สวยจริงๆฮะ อยากรู้เหรออยากรู้เหรอ อยากรู้เหรอครับ มานี่สิครับ แต่เรือเราลำใหญ่ขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าปลอดภัยฮะลอยไปเลย ลอยเคว้งคว้างเต้งตั้งไปเลย สังกะสี แล้วก็หินก็เอาไว้ตรงนี้ใช่ไหมฮะ เฮ้ย มึงอยากรู้เหรอ อยากรู้เหรอ ไอ้เนี่ย มึ อยากรู้เหรอไอ้พวกนี้มันอยากรู้นะ รู้สึกว่าจะเป็นขอบแมปแล้วเพราะว่ามันไม่มีเกาะอื่นให้เราเห็นรอบๆแล้ว เป็นการผจญภัยที่ ยาวนานแสนเข็ญ เฮ้ย อยากรู้เหมือนเพื่อนมึงเหรอเขาเรียกว่าทักทาย เราเจอกันเนี่ยชีวิตหนึ่งมีหนึ่งครั้งเราก็ต้องทักทายกันเข้าใจเปล่าเหมือนเป็นเกาะที่ไม่เคยมาอีกแล้วนะครับ อะไรอยู่เนี่ยกูเจอแต่อะไรวะเนี่ย ทำไมวิถีเรือมันเพี้ยนวะ นี่คือวิถีเราแมนโดกล่าวเอาไว้ จะไปได้ไหมเนี่ยไปไม่ได้ติดชนตุง ทุกอย่างมันเป็นเพราะแก ไอ้ฉลามนางโง่โอ้มียาง เราสามารถทำแพได้ ไอ้ตายเถอะ จะออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ ใครปักตะไคร้นะครับเฮ้ยฝนซาแล้วว่ะฝนเริ่มซาแล้วซาลาเปา เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา time skip ถ้าเราไปเจออะไรที่น่าสนใจฮะไปต่อเลย คึกคักเอาแบบนี้ จริงๆมันต่อได้อีกนะ <laughs> ให้ต่ออีกเหรอแค่นี้ก็เยอะแล้วไม่ต้องต่อแพเพิ่มนั่นแหละครับ เอาเป็นว่าภารกิจการต่อแพของเรา สำเร็จลุล่วงมา ล้านเปอร์เซ็นต์ ฝนตกว่ะ แล้วไงอ่ะเสียงลมคำรามฟ้าคำพระมืดมัวว่ะหัวใจสั่นลารัวทั้งกลัวอะไร ไป ออกทะเล มุ่งหน้า เข้าสู่แกนไลน์ โอ้โห สถานะตอนนี้นี่บอกเลยว่า อันตรายมากๆนะครับทุกคน อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างในชีวิตจริง ใครมันจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างวะ เอายังไงฮะตอนนี้เรือเทาสั้นซันนี่ของเราจะไปไหวไหมฮะสำหรับคลื่นท้องทะเลที่สูงประมาณสิบเมตรครึ่งอย่างนี้ฮะ อยู่ๆฟ้าเปลี่ยนสีวะแล้ว เรือมัน หรือมันยังไม่ถึงเวลาที่บอสมันจะเกิดวะ เมกาดอนอบายา ลัสกตาตุกตุก นะหมูใส่หัว <laughs> เราวนกลับมาที่เดิมนะครับทุกคน วันที่สิบสี่แล้วว่ะ หิวน้ำ เฮ้ย มันก็ปกติมันไม่มีอะไร อย่าบอกนะว่าชั้นบนนั้นนะ สิบเกาะเกาะนี่มันก็เยอะแล้วนะสิบเอ็ดเกาะ นี่มึงจะไม่เจออะไรจริงๆเหรอ เฮ้ย ลาบูน <laughs> พอพอเลิก reference ถึงวันพีซสักที <laughs> ไม่มีอะไร spawn จริงเหรอวะ เฮ้ยตรงนั้นมี ตรงไปตรงนู้นเลย อะไรนะ การังเหรอ ไม่ใช่ มันอยากรู้มันอยากรู้ อยากรู้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียแม่งเดินลงไปเองเมื่อกี้ เฮียเมื่อกี้แม่งปุ่มแม่งเดินลงไปเอง โคตรอันตราย ล่องเรือมาทั้งวันแล้วเนี่ยไม่เจอเลยเจอแต่เกาะเดิมๆอ่ะ สงสัยมันอยู่รอบๆข้างในปะ อ่าไอ้เหี้ยนี่อยากรู้อยากรู้เหรออยากรู้เหรอ ซึ่งกับหาย เกาะนี้ไม่เคยมา เพราะมันยังมีปูอยู่ ไปต่อครับ move on move on ถึงจะ move on เป็นวงกลมก็ให้ move on นะ อะไรวะมุดมุดอะไรวะ move on เออ ไป เสียงอะไรมันขึ้นไส้วะเออ ไหน มึงเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วโอ้ย ตามตาม ไม่นะไม่นะ ตกได้ไงวะ stamina จะหมดละ <laughs> เฮ้ย อ้า อ้าไม่ ฉลามมันชอบงับคุณ ชิบหายละไปทั้งแพ ไม่นะ จบซีรีส์เลยเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ย ถ้ามันไม่มีที่จอดอะจบซีรีส์เลยนะ ตาย ฉลามแดกกูอีก มีแค่สองฉมวก ไม่ ซันนี่ <laughs> ไอ้เหี้ยทรัพยากรอยู่บนเรือหมด เฮ้ย ข้างหน้ามีเกาะ แต่ว่ามันไม่จอดแน่เลยวะ ต้องป้องกันตัวละเฮีย ซันนี่จ๋า เฮ้ย ชิบหาย มาแล้ว อย่านะ ไอ้เฮียยิ่งไกล ยิ่งไปไกลแล้ว จบละ ซีรีส์กู กูฟาร์มตั้งนาน มาละ อ้อเฮียโดน จนได้ หยิบไม่ได้สักอัน อ่า ทางไหนวะเนี่ย You will lost forever นั่นไง You will lost your life forever ใช่เหรอสิ ใครให้มันลอยหนีกู <laughs> อยู่ๆกูตกได้ไงอ่ะ เฮ้ย หลามง่ายอีกทีกูตายไปเนี่ย กูหายไปครึ่งหลอด ตายแน่ฮะ อะไรวะ แล้วกูแบบ นั่ง นั่งแพมาตั้งนาน ไม่มีปัญหา เบิ่มเบิ่มเลย เบิ่มเบิ่มคือลือเลย เกตไวชาร์กแบบไล่กัดเลยอ่ะ ฉลามขาว เสียงมาละ เสียงมาละ เราต้องมุ่งเข้าฝั่งเดียว เราไม่มี เราไม่มีอาวุธ โดนว่ะ โอ้ชิบหาย อ่ะอะไรวะเนี่ย ไอตัวนี้มันไม่กินคนไหมเหรอ กินแพลงก์ตอนไหมเหรอฮะ อย่านะเว้ย ฉันไม่เคยทำอะไรแกฉันเคยปาหอกใส่ทีนึง งั้นว่าอย่าจำฉันในเรื่องที่ ฉันทำพลาดเลยแล้วกันนะ ขอบใจนะ ขอบใจมากนะ เอาไว้วันหลังกูจะกลับมาให้มึงหลอกใหม่ <laughs> มันน่าจะช่วยเรานะมั้งไอ้ตัวนี้ เออดีว่ะ แต่เสียงมันมากกว่าหนึ่ง ปัญหาเลย You will lose your life forever ไปแล้วครับนะไกลๆนู่นนะ ผมว่ามันจะบินมันจะไปชนเกาะตรงนู้นนะครับ อะไรอ่ะอยู่รับอะไร away มองไม่ทัน แม่งเอ้ย เลือดออกสถานะตอนนี้หิวน้ำด้วย กินได้ไหมฮะ กินไปก่อนนะ ยุ่งยากเลยทีเดียวเชียว ไม่อยากทำหอกอ่ะเอาหินมา ทำมีดก่อน ไม่มีเชือก หอกอ่ะหอกก็ได้อ่ะ เริ่มต้นใหม่ฮะ อย่างไว แล้วก็ผ้ามันต้องการผ้ากับอะไรวะ ห้ามเลือด แม่งเอ้ยลาฟกูปิวเลย ออกสำรวจแบบฟู กลับตัวเปล่า ผ้าหนึ่งอัน ตอนนี้เชือกเรามีเท่าไหร่ละเชือกยังไม่ได้เลย จิ้มแล้วก็หนี เฮ้ยอะไรวะนะเรือ เอ่อ ต้นเชือกอยู่ไหนวะ ต้นเชือกอันนี้มันไม่รู้มันตีได้เปล่า ต้องมีแบนเดด โดนฉลามกัด ชีวิตมันสงบสุขไปสินะ อ่ะยังไงต่อฮะแบนเดด คอนซูม โบ๊ะเก็บ พัน หิวน้ำ ต้นมะพร้าว อ่าเฮียไม่ได้ ได้นิดหน่อย เริ่มใหม่หมดเลย เชือกใหม่ ตีต้นเชือกก็ได้ ดูเลือดดิ ได้อยู่ มีด ขวาน ขวานไว้สิ มีดเอามาทำอะไร เอามาได้แค่แล่เนื้อ นี่ดีกว่า เนินคราฟแบนเดดได้อีกอันหนึ่ง โถยเวนตะไร เราต้องทำที่รองน้ำ หาต้นลูกมะพร้าว อ่าลูกมะพร้าว เชือก ลูกมะพร้าว เชือก หินสาม หาหิน หาหิน หาหินเป็นหินหาหอย ฝนตกอยู่ตอนนี้ช่วงนี้รองน้ำเลย ขาดไปไหม น่านเรียบร้อย ฝนหยุดไอ้ซาร์ ไอ้เหี้ยจากหาบอสกลายเป็นแบบ ผู้ประสบภัยแทน หมดไฟเลย เหี้ย เหี้ยหมดไฟเล่นเลยไอ้สัส เรือหายไปทั้งลำไม่ใช่ แม่ง หมดไฟเลยวะ ไม่คิดว่าจะคอนเทนต์ขนาดนี้ <laughs> ไม่คิดว่าจะได้คอนเทนต์ขนาดนี้ทั้งๆที่แบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ไม่ได้ตั้งใจ จะอยากได้คอนเทนต์แบบนี้เลยอ่ะ <laughs> เองกูสร้างมาตั้งเยอะ What the fuck What the hell What are you doing มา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 เซฟแค่นี้ก่อน เฮีย พักผ่อนได้บ้างนะครับ เล่นแต่เกมนั้นมันไม่ไหวอะ เออ เย็นขึ้นไหมตรงนี้ ลดลงอีก นี่ล่ะ โอเค ดีขึ้น นี่ครับ เซฟตรงนี้แล้วครับ เอาไว้เจอกัน part หน้าครับ <laughs> สำหรับวันนี้แพหายไปแล้ว ลาก่อน แพ เจอกันครับ บ๊ายบาย มาดูด้วยล่ะ part หน้า เออ